สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กันกับเอมในช่อง Aimmerose Channel กันอีกแล้วนะคะ กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วค่ะทุกคนเขาวันนี้นะคะ จากชุด เมคอัพต่างๆ สีปงสีปากแล้วก็backdrop ด้านหลังนะคะรู้ได้เลยนะคะว่าวันนี้เอมจะต้องมารีวิวผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับสีส้มแน่นอนนะคะ ก็คือวันนี้เอมมีอายแชโดว์ตัวใหม่ค่ะจาก Shadetoo นั่นเองนะคะ จะมารีวิวให้ทุกคนได้ชมกันค่ะ จริงๆแล้วเขามีด้วยกันสอง palette นะคะ แต่วันนี้เอมจะหยิบมารีวิวทุกคนดูหนึ่ง palette ก่อนนะคะ แต่ว่าจะเป็น palette อะไรนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตาม Channel ของเอ็มให้ด้วยนะคะ พร้อมแล้วไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าวันนี้ palette ที่เอ็มเอามารีวิวนั้นเป็น palette อะไรจ้า ไปเลย และ palette อายแชโดว์ที่เอ็มพูดถึงจาก Shadetoo นะคะ ก็คือ palette ตัวนี้เลยค่ะ อันนี้นะคะคือ palette อายแชโดว์ตัวใหม่จาก Shadetoo นะคะ มีชื่อรุ่นว่า Falling in Fall นะคะ จะเป็นอายแชโดว์ทั้งหมด เก้า สีนะคะ แล้วก็จะมีทั้งเนื้อ matte แล้วก็ shimmer ด้วยใน palette เดียว palette ของเขาตรงนี้ให้ดูกันก่อนค่ะ ด้านหน้าก็คือจะมีความแบบสกรีนลายแบบว่าเออสีทองโฮโลแกรมใดๆ คือมีความวิ้งวับสกาวใจมากๆนะคะ แล้วก็ชื่อตรงนี้นะคะ เขาจะเขียนชัดเจนเลย ว่าจะเป็น pink peach แล้วก็นูดนะคะ คือ palette เนี้ยสามารถแต่งเป็น undertone สีต่างๆ ได้ตามที่เขาบอกเลยมีทั้ง nude pink แล้วก็พีชนะคะ แพ็กเกจของเขาอะด้วยความที่แบบว่าเป็น Shadetoo เนาะก็จะมีความแบบว่าสวยงามอะไรมาหลานไตแล้ว แล้วก็ตัวแพ็กเกจโดยรวมของเขาจะเป็นกระดาษซะส่วนใหญ่เลยนะคะ ทีนี้เป็นกระดาษที่เป็นแบบ magnetic เนาะพอเปิดเข้ามาปุ๊บก็จะเจอกับนี่เลยค่ะอายแชโดว์ทั้ง เก้า เฉดสีนะคะ มีความสวยหรูดูแพงมากๆเลยนะจ๊ะแล้วก็ที่สำคัญคือเขาจะมีแปรงเล็กๆตรงนี้มาให้ด้วยนะคะ คือมันก็เออสามารถใช้ได้ละขนฟูนุ่มกำลังดีเลยนะคะ ตรงนี้นะ ทีนี้เดี๋ยวเอ็มพาทุกคนไปดูสวอชสีทั้ง เก้า สีด้วยกันก่อนเลยดีกว่านะคะ เก้า สีที่เอ็มสวอชมาให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ จะมีชื่อสีแตกต่างกันไป ก็จะมีสี Fresh Pie Picnic Soft Berry Sunset Bonfires Maple Cool Air Butterfly แล้วก็สีสุดท้ายคือสี Camping ค่ะ ทุกคนจะเห็นได้ชัดเจนเลยว่ามีความสวย มีความแน่นของ pigment มากๆนะคะ แล้วก็ที่สำคัญตอนที่เอ็มสวอชมีความที่แบบว่าลื่นเกลี่ยง่ายคือปาดเดียวอะค่ะ มันก็สีติดบนแขนเอ็มอย่างนั้นเลย ที่แขนเอ็มบอกเลยตอนที่สวอชไม่ได้ทา primer หรือว่าครีมหรืออะไรใดๆนะคะ เป็นแขนสดๆนะคะ คือยังไม่มีการทาครีมใดๆ แล้วก็มาสวอชให้เห็นสีกันชัดๆกันเลยนะคะ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเอ็มจะลองเอา palette ตัวนี้นะคะ มาแต่งตาให้ทุกคนได้ชมกัน เพราะว่าตอนนี้หน้าก็แบบเออเต็มครึ่งกลางแล้ว แต่ว่ายังขาดสีตาอยู่นะคะ เดี๋ยวเอ็มจะลองเอามาแต่งให้ทุกคนได้ชมกันประมาณสักหนึ่งลุคแล้วกันเนาะ เอาเป็นว่าแบบเออจะใช้สีให้แบบว่าจัดๆเลยแล้วกันนะคะ แล้วเอ็มก็จะลองใช้กับ applicator ของเขา ก็คือแปรงปุ๊กปิ๊กของเขานั่นเองว่าเออมันจะใช้ได้จริงไหมนะ ถ้าในสถานการณ์ที่แบบว่าเราต้องออกไปใช้ชีวิตข้างนอกแล้วเราพกเขาไปด้วยมันจะสามารถใช้ได้จริงไหม เดี๋ยวเอ็มจะพาทุกคนไปลองแต่งกับ palette อายแชโดว์ตัวนี้ตัวใหม่ล่าสุดจาก Shadetoo กันเลยค่ะ ขออนุญาตซูมเข้ามาใกล้นะคะ ให้เห็นดวงตาชัดๆกันหน่อยนะจ๊ะ สีแรกที่เอ็มจะใช้แน่นอนว่าเอ็มเป็นคนที่เคยแจ้งไปแล้วว่าเอ็มเป็นคนที่แบบเออตาค่อนข้างดำเนาะ ทีนี้เอ็มจะใช้เป็นสี Soft Berry ก่อนแล้วกันค่ะ จะใช้กับหัวแปรงที่มันแบบเป็นพุ่มๆใหญ่ๆของเขาตรงนี้นะคะ ในการแบบแต้มสีไปแล้วก็เกลี่ยให้ทั่วเปลือกตาเลยนะคะ สีของเขาก็แบบ มีความแบบติดดีอะทุกคนอย่างที่ทุกคนเห็นกันเอ็มปาดไปทีเดียวเห็นปะสีเขาก็แบบติดขึ้นมาที่ตาเอ็มเลยนะคะ Shadetoo เขา เออที่เอ็มได้ยินมานะเขาจะเลื่องชื่อในเรื่องของอายแชโดว์ของเขาต่างๆอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นแบบว่าเอ่อคอลเลกชันใดๆก็ตามนะคะ สีของเขาคือจะมีความแน่น คือมีความแบบเออชัดเจนในสีอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นสี shimmer สี matte สี glitter ใดๆ คือเขาจะชัดเจนในเรื่องของ pigment และความ blendable ก็คือสามารถเกลี่ยได้ง่ายอยู่แล้วนะที่เอ็มได้ยินมาเนาะ นี่อันนี้เอ็มก็รองพื้นตาไปก่อนหนึ่งกลุ่มหนึ่ง matte นะคะ ทีนี้เอ็มจะมาใช้สีที่แบบว่าเข้มขึ้นมานิดนึง วันนี้เอ็มจะใช้แบบแต่งเป็นแบบโทนแบบส้มๆหน่อยละกัน เพราะว่าวันนี้backdrop แล้วก็ชุดต่างๆมันเป็นสีส้มมาอยู่แล้วนะคะ เอ็มจะใช้เป็นสีปิกนิกแล้วกันค่ะ สีที่สองนะคะ เป็นสีปิกนิกเนาะ มันจะออกเป็นแบบสีพีชนิดนึงนะคะ ก็เอามาเป็นการ เกลี่ย ให้ทั่วเปลือกตา แต่ว่าไม่ต้องถึงไอ้ตรงที่เอ็มทาสีแรกเอาไว้นะคะ เกลี่ยไปประมาณนึง แปรงเขาอะเอ็มชอบอย่าง มันมันเกลี่ยง่ายดีอะทุกคน คือแบบมันมันไม่ต้องอะไรมากมาย มันไม่ต้องเคาะ มันไม่ต้องอะไร คือเหมือนแบบเขาทำมาแล้ว เขาคิดมาแล้วว่าไซส์เนี้ย มันสามารถใช้งานได้ได้จริงนะคะ เนี่ย ปาดปุ๊บ คือจิกสีขึ้นมาปุ๊บ ก็คือปาดไปปุ๊บ มันก็อยู่กับกับที่เลย ไม่แบบไม่ร่วงหล่นไปนั้นไปนี้เลย ก็คืออยู่กับตายังไงก็อยู่อย่างนั้นเลยนะคะ โอเค สีที่สองได้ประมาณนี้ค่ะ ทีนี้สีที่สามเอ็มจะใช้เป็นสี Sunset นะคะ แต่ว่าจะเปลี่ยน เป็นแบบว่าใช้เป็นแบบหางพุ่มๆอย่างเงี้ยของเขาอีกด้านหนึ่งนะคะ กลับขึ้นมาเนาะ จะใช้เป็นสี Sunset นะคะ เอามาแบบ จิ้มตรงหางแล้วก็ blend ขึ้นไปบนตรงหัวตาแบบเนี้ย ให้มันมีความแบบว่าเออเห็นเป็นสีส้มรำไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ช่วงนี้แบบว่าชอบแต่งโทนเนี้ยทุกคน ชมพูอมส้ม น้ำ น้ำตาลอะไรอย่างเงี้ย ประมาณเนี้ย เอ็มว่ามันเออสวยดีเข้ากับสีผิวดีเนาะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยจะแต่งสีประมาณเนี้ยในในทุกๆวันเลยเหมือนแบบเป็น everyday look ไปแล้วสำหรับเอ็มนะคะ ได้สีตาประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเอ็มจะใช้แปรงแบนๆของเอ็มเนาะจุ่มสี Sunset อะค่ะทุกคนสีเดิมที่เอ็มทาไปตรงหางตาเมื่อกี้ เอามา light ตรงขอบตาล่างนิดนึงให้มันแบบว่ามี texture ของความลิงก์กันของสีนะคะ เพื่อให้แบบว่าเออมันมันมันเข้ากันอะเนาะเข้าในธีมมากยิ่งขึ้น นี่ทุกคนได้ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็จะกลับมาใช้แปรงของ Shadetoo ของเขานี่แหละ แตะสี Cool Air ที่เป็นสีน้ำตาลนะคะ นิดเดียวนะนะนะมาคัดตรงบริเวณหางตาตรงนี้ให้มันมีความ deep มีความลึกขึ้นไปนิดหน่อยนะคะ นี่เราใช้กี่สีแล้วหนึ่งสองสามสี่สีแล้วนะคะ palette เขามีมีเก้าสีเอ็มใช้ไปแล้วสี่สี ถ้าเป็น everyday look พยายามอย่าคัดให้มันแบบว่าเข้มจนเกินไปนะคะ ให้มันแบบมีลายๆเนี่ยถ้าเทียบกันเห็นปะฝั่งนี้จะลึกกว่านิดนึง ส่วนฝั่งนี้จะแบบเออมันดูป้านๆไปหน่อยเนาะอะไรเงี้ย นี่ได้สีตาประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วสีสุดท้ายที่ภูมิใจนำเหนอมาก เอ็มจะใช้เป็นตัวสี Bonfires นะคะ ก็คือเป็นสีทองแบบทองอร่ำอร่ำตามาก แต่อนุญาตแต่ขออนุญาตใช้เป็นนิ้วมือนะคะ เพราะว่าเออ glitter น้องเขาค่อนข้างแบบหนาแน่นมากเลยนะจ๊ะ จะ tap ลงไปตรงบริเวณตรงนี้นะคะ ให้มันมีแบบเออ glitter สีทองรำไรนิดนึงนะคะ เนี่ยเห็นว่าเอ็มพยายามทำให้ทุกคนได้เห็นชัดเจนว่าเอ่ออายแชโดว์ของ Shadetoo ไม่ว่าจะเป็น applicator ใดๆ แปรงของเขาแปรงของเอ็มหรือแม้กระทั่งนิ้วมือ สีของเขาก็ยังคงมี pigment ที่แบบแน่น ชัด แล้วก็แบบเออสดอยู่อย่างนี้ตลอดเลยนะคะ ไม่ว่าจะใช้กับ applicator ใดๆ ดังนั้นถ้าสมมุติว่าจะให้เอ็มแนะนำอายแชโดว์ที่แบบควรค่าแก่การลงทุนนะ เอ็มแนะนำ Shadetoo เลยคือแบบมันดีอะทุกคนเนี่ย แล้วสีของเขาแน่นนะ pigment ก็แบบว่าเออเกลี่ยได้ง่าย blendable สุดๆเลยนะคะ applicator ใดๆก็สามารถใช้กับอายแชโดว์ตัวนี้ได้ ไม่ว่าจะเป็นนิ้วมือแปรงของเขาหรือว่าแปรงของเรานะคะเข้ากันได้หมดเลยจ้ะ แต่งตาได้สีประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเอ็มขอไปกรีดอายไลเนอร์ปัดมาสคาร่าติดขนตาปลอมมาให้เรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเอ็มจะมาให้ดู finish look กันค่ะ พร้อมกับแนะนำนะคะว่าใครที่เหมาะกับ palette นี้บ้างจ้า ว้าวกลับมาแล้วค่ะทุกคน เอ็มไปกรีดอายไลเนอร์แล้วก็ปัดมาสคาร่ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่อยากติดขนตาปลอมนะคะ เพราะว่ายังไม่อยากให้มีอะไรมาบดบังทัศนียภาพอายแชโดว์สีตาสวยๆของเอ็มนั่นเองนะคะ อย่างที่เอ็มได้แต่งให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ คือสีตาในวันนี้นะคะ เป็นการรวมตัว mix and match กันของ palette eyeshadow จาก Shadetoo ทั้งหมดเลยค่ะ เป็นรุ่น Falling in Fall นั่นเองนะคะ คือสีทั้งหมดทั้งมวลนี้ เป็นสีที่ทุกคนสามารถใช้ในชีวิตประจำวันเป็น everyday look ได้ จะแต่งไปงานกลางค่ำกลางคืนอะไรก็ได้นะ เพราะว่า pigment ของเขานี่แน่น สีสดชัด จัดเต็มมากๆเลยค่ะ แล้วก็เนื้อนุ่ม blendable ได้ง่ายมากๆนะคะ คือทั้ง palette ตัวนี้นะคะจาก Shadetoo มีวางจำหน่ายที่ร้าน Beautrium ทุกสาขาเลยค่ะ จริงๆเขาจะมีอีก palette หนึ่งนะ จะเป็นสีชมพู อันนั้นเอ็มไม่แน่ใจว่าชื่อรุ่นอะไรเนาะ น่าจะเป็น Winter อะไรสักอย่างหนึ่ง ถ้าเกิดใครสนใจแบบสีชมพูก็ลองไปหาดูได้ แต่ถ้าเกิดสนใจสีส้มเนี่ยก็ลองหาซื้อหาหาตามมาใช้กันได้นะ เพราะว่าสีทั้งหมดทั้งมวลที่เอ็มเลือกมาทุกคนได้ดูกันนี่คือเป็นสีที่แบบว่าสดชัดจัดเต็มใช้จริงได้ในชีวิตในชีวิตประจำวันมากๆนะคะ อย่างวันนี้เอ็มใช้ไปทั้งหมด
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก
หกสีด้วยกันค่ะทุกคนที่อยู่บนเปลือกตาสวยๆของเอมตอนนี้นะคะ ก็คืออีกอีกสามสีที่เว้นว่างไว้คือเป็น shimmer นั่นเองจะเอาทุก shimmer ทุกอันมาโบกที่ตาก็ไม่ได้นะคะ ก็เอาเป็นว่าเอ็มเลือกแล้วก็ลองแต่งให้ทุกคนได้ชมกัน ก็เป็นประมาณนี้ค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนค่ะที่กำลังตัดสินใจเลือก palette จาก Shadetoo palette ใหม่ตัวนี้อยู่นะคะ หวังว่าจะถูกอกถูกใจกันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ไงก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe Channel ของเอ็มให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมไปหาซื้อหาตามกันนะ palette Fall in Love ย้ำอีกทีมีจำหน่ายที่ร้าน Beautrium ทุกสาขาเลยนะคะ โอเคค่ะ เอาเป็นว่าเอ็มขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ดีกว่านะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ต้องลาไปเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย